สวัสดีครับ ผมชื่อนายนพรัตน์ มโนวงศ์ กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3/2 วันนี้จะมานำเสนอเมนูลาบหมูครับ วัตถุดิบที่ใช้คือ 1. เนื้อหมู 2. เครื่องในหมู 3. เลือดหมู 4. กระเทียมเจียว 5. พริกป่น 6. ผักชี แรกนะครับ เราก็จะมาลาบหมูนะครับ พอหมูเริ่มละเอียดแล้วนะครับ เราก็จะใส่ก้อนเลือดลงไปนะครับ เราก็จะลาบต่อนะครับ พอลาบเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเก็บเนื้อไว้ก่อนนะครับ แล้วเราก็จะมาซอยเครื่องในหมูนะครับ เราก็จะเอาหัวในไปลวกนะครับ พอสุกแล้วนะครับ เราก็จะตักขึ้นมานะครับ ลำดับต่อไปนะครับ เราก็จะปรุงให้เข้ากันนะครับ แล้วก็จะใส่เลือดหมูลงไปนะครับ แล้วก็เราจะมาใส่ชูรสนะครับ แล้วก็ใส่เกลือลงไปนะครับ แล้วเราก็ใส่กระเทียมเจียวลงไปนะครับ แล้วเราก็จะใส่ผักชีลงไปนะครับ แล้วก็ใส่พริกป่น ใส่ให้หมด ลงไป แล้วก็เราจะใส่เครื่องใน พอเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะตักใส่จานนะครับ สุดท้ายนะครับ เราก็จะมาชิมนะครับ อร่อยมากครับ
สีหน้าผมบอกเลยนะครับ